You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป
Alright, this is You Ask I Answer. ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรส่งมาได้เรื่อยๆเลยจาก อะไรนะ จากในอีเมลก็ได้ Facebook ก็ได้อะไรก็ได้นะครับ หาอีเมลหา Facebook อะไรก็แล้วแต่หาไม่เจอไปดูนี่ที่เว็บไซต์ตรงนี้เลย kpbl.webs.com นะฮะแล้วก็มันจะลิงก์ไปให้หมดเลยนะครับ วันนี้อยากจะถามว่า เฮ้ย ไอเนี่ย <laughs> วันนี้เหมือนคนจะบอกว่าเหมือนคนแปลกๆเหมือนกันนะห้อยไอเนี้ยไปแบบทุกที่เลยนะ ไปซื้อของไปอะไรเงี้ยไม่ถอดออกนะ เออ อย่าคิดว่าผมอายฮะ no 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 ไม่อาย มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ เลวร้ายอย่างนี้ใช่ปะก็ไม่ได้อายครับ <coughs> แต่ก็เขินๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร นี่คือครูพี่บังแอลครับ สงสารหนูกะทิ อ้าว สงสารทำไมเด็กเขาร้องเพลงได้นะ เออ แล้วก็จำวันเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วย อ่ะ เข้าสู่เรื่องเรา ไอ้สิ่งนี้เรียกว่าอะไร เมื่อกี้เราถามไปแล้วในสดๆกับชาว KPBL Tv Live@blogtv.com นะฮะ ก็คือว่าสิ่งเหล่านี้เห็นไหมอะโชว์หน่อย คือติดที่เสื้อมันคือป้ายชื่อนั่นเอง ป้ายชื่อตรงนี้นี่เรียกว่าอะไรก็คือ ทึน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  this มันคือนี่ฮะ มันคือ name tag name tag เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายที่มาที่มาที่ไปที่มาที่มาที่ไป อีกทีหนึ่งว่า เฮ้ยทำไมถึงเรียกว่า name tag เพราะว่า <coughs> อยากให้เข้าใจเข้าใจจะได้แบบจำได้ง่าย แล้วก็ไม่ต้องท่องจำอ่ะ เออ เข้าใจปะก็คือ name tag ก็คือ คำว่า tag เนี่ยคืออะไรที่เหมือนใน Facebook อะที่เราใช้กันอะคือไปแท็กรูปคนนู้นคนนี้ แท็กคือการแบบไปจึ๊กไปจึ๊กมาไปจึ๊กมาไปเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวมาแบบจึ๊กแท็กนั่นแหละลักษณะของแท็กอย่าถามว่าภาษาไทยแปลว่าอะไร ผมไม่เคยแปลภาษาไทยผม เรียนรู้ภาษาอังกฤษโดยแบบผ่านความรู้สึกผ่านแบบ เนี่ยท่าทางเลยจะเห็นแบบว่าเป็น body language เยอะมาก เนี่ยมันแท็กแท็กทำไมถึงแท็กเพราะมันติดอยู่ที่เสื้อตรงนี้ไง มันถึงเรียกว่าแท็กแล้วก็ ก็ใส่คำว่า name name tag ก็คือชื่อ ชื่อที่แบบมาติดตรงเนี้ย มันคือชื่อเราจะได้รู้จักชื่อกันว่าใครชื่ออะไรกันก็คือ name tag นั่นเอง แล้วก็ name tag เมื่อกี้มีคนหนึ่งแบบว่าอ่าฮะ yes name tag มีคนหนึ่งแบบว่า อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ สลับกันนิดหน่อยสลับกันนิดนึงว่า name tag tag name อะไรเงี้ยก็คืออย่างภาษาอังกฤษเนี้ยตัวสำคัญมันอยู่ข้างหลังใช่ป่ะก็คือ tag สำคัญที่สุด แล้วก็ tag อะไรอะ tag ที่แบบบอกให้เรารู้ไงว่าคนนี้ชื่ออะไรไม่ว่ามันมีชื่ออยู่ มันก็เป็น name tag เพราะมันสลับกับภาษาไทย ภาษาไทยคือป้ายชื่อ เห็นไหมป้ายชื่อสลับกันก็คือป้ายในที่นี้ก็หมายถึง tag นะ แล้วก็ชื่อก็คือ name ก็คือ name tag นั่นเอง ถามต่อเนื่องว่า เฮ้ย ใช้คำว่า flag ได้ไหม เดี๋ยวจะกลับไปอ่านอะไรนะ อะไรนะในแชทนะแป๊บหนึ่ง ถามต่อเนื่องว่าอามันถามว่า flag ใช้ได้ไหม flag จริงแล้วเนี่ยมันแปลว่าธงแบบธงชาติอะธงชาติหรือธงอะไรต่างๆ นั่นคือ flag หมดเลย แล้วก็อีกอันนึงคือ label อย่างที่บอกเมื่อกี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ label นะ label คือแบบเป็นการ label มันควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่า เหมือนเป็น label ยาเป็นฉลากยา ว่าอันนี้เป็นยาใช้อะไรยังไงนั่นคือ label อ่ะฮะ แต่ว่า flag เนี่ยคำว่า flag เนี่ยใช้ในที่นี้ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันคือธงชาติธงอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าอามาน่าจะเอามาจากอะไรนะOkay, I'll go back and talk to you just few seconds because I'm doing the recording at the moment. Yeah, sorry for that. Flag มันคือน่าจะไปเห็นใน Facebook เพราะว่าใน Facebook เนี่ยเหมือนกับว่าถ้ามันมีอะไรที่ไม่เหมาะสม เขาบอกว่าให้ไปปักธง อันนี้คือเป็นภาษาใน Facebook ไม่ใช่ภาษาอังกฤษจริงๆ ภาษาอังกฤษจริงๆ คงไม่ใช่อย่างนี้ ให้ไปปักธงว่าเฮ้ย ให้ไปปักธงว่าเฮ้ยไอเนี้ยคลิปเนี้ยมันไม่เหมาะสมนะ มันมีภาพที่ไม่เหมาะสมอาจจะติดเรทหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปปักธงเพื่อให้คนได้รู้ว่าเพื่อให้แบบเจ้าหน้าที่ของ Facebook แล้วเนี่ยเข้ามาดูว่าเออที่ปักธงดูซิว่าใช่จริงๆหรือเปล่า ถ้าใช่เขาก็ได้ลบ delete ออกไป นั่นคือการใช้คำว่า flag ใน Facebook หรือใน YouTube อะไรทำนองนั้นนะฮะ แต่ว่าในความหมายจริงๆของมันคือธงชาตินั่นเอง ซึ่งคงไม่แค่เอาธงชาติมาแปะตรงนี้เนาะ คงไม่ใช่นะฮะ โอเค นั่นแหละครับ นั่นคือเรื่องของ name tag ก็เรียกว่า name tag นั่นเองฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดช่วงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปคุยกับชาวผู้ชมนะฮะ And this is You Ask I Answer.
You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป